สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะที่ชนบทจ้ากับพี่อังคนบ้านป่าอีกแล้ววันนี้ขออนุญาตนะคะ ผักไผ่ค่ะผักไผ่หรือว่าผักแพวนะคะหรือว่าพริกม้าหรือว่าพริกหมา นี่จ้ะเป็นพืชล้มลุกนะคะมีลักษณะใบเรียวยาวนะจ๊ะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่อังเพิ่งปลูกแล้วก็ยังไม่ได้ตัดนะคะจริงๆแล้วถ้าตัดแล้วก็จะแตกเร็วมากๆเลยค่ะแต่ช่วงนี้งานเยอะมากๆเลยค่ะเลยยังไม่ได้ตัดนะคะใบของเขาก็จะลักษณะเล็กเรียวยาวอย่างนี้เลยค่ะด้านหลังเห็นไหมคะสันกระดูกเขาจะนูนขึ้นมาเห็นเด่นชัดแล้วเขาก็จะไม่มีลายอะไรมากมายนะคะไม่ค่อยมีลายอะไรแล้วก็แหลมเหมือนหอกเลยนะคะด้านหน้าก็เป็นเว้าลงไปตรงกลางนี้นะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีลายอะไรแต่จริงๆเขามีลายนะคะถ้าเกิดดูใกล้ๆก็คือเขามีลายค่ะแหลมๆอย่างนี้เลยนะคะเป็นพืชไม้ล้มลุกนะคะมีกลิ่นที่เอ่อกลิ่น กลิ่นแรงนะคะชนิดหนึ่งเลยลำต้นของเขาก็จะเป็นป้องๆอย่างนี้เลยจริงๆเขาจะ เป็นพุ่มมากเลยนะคะแต่อันนี้ขออนุญาตจริงๆพอดีไม่ได้ตัดแต่ต้องถ่ายแล้วนะคะเอ่อเป็นป้องๆอย่างนี้แล้วก็เป็นสีแดงเลือดนกเลยนะคะเข้มๆอย่างนี้เลยค่ะ ยอดของเขาก็จะชูออกมาแล้วเขาก็มีดอกนะคะดอกสีขาวนะแล้วก็จะมีรากออกด้วยนะคะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายมากเลยค่ะ เป็นผักที่มีกลิ่นค่อนข้างแรงแล้วก็ประโยชน์สูงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาปลูกมาขยายกันสักกระถางหนึ่งนะ <laughs> ใบเขาก็จะออกเหลืองหน่อยๆเพราะว่าขาดน้ำนะคะจริงๆแล้วเขาต้องการน้ำสูงค่อนข้างเยอะเลยนะคะความชื้นแล้วก็น้ำสูง อันนี้เตรียมกระถางแล้วค่ะดินที่พี่อังหมักเอาไว้นะคะจะเริ่มปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวให้คุณคนสวนเอาเอ่อ ที่ที่ชำไว้นะคะอันนี้ชำใส่ฟองน้ำเล็กๆนะคะเพราะว่าไม่มีเวลารดน้ำบางทีลืมนะคะงานเยอะก็ เลยเอาใส่ฟองน้ำแล้วก็แช่ในน้ำอย่างนี้นะคะเขาก็ออกนะคะออกรากเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็จะเอามาปลูกกันนะจ๊ะ จริงๆใช้แบบที่เราเด็ดเลยก็ได้นะคะแต่เมื่อเราเด็ดเลยเราต้องต้องปลูกเลยนะคะเหมือนสะระแหน่ค่ะแล้วเขาก็จะได้ผลดีมากๆเลยถ้าเกิดเราเด็ดคาทิ้งไว้ผ่านไปหลายวันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะถ้าเราจะปลูก โดยการปักชำเราก็ต้องปักชำเลย นะคะปักชำแล้วเราก็รดน้ำเขาให้ชุ่มเลยนะคะให้ชุ่มชื้นเลยค่ะ ช่วงที่เราปักชำใหม่ๆจริงๆเราเอาไว้ในที่ร่มลำไรก่อนก็ได้นะคะให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วค่อยเอามาตากแดดเหมือนเหมือนของพี่อังอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องไปเด็ดใบอะไรมากมายเลยค่ะปักชำเลยแบบคนโบราณโบราณนะคะอันนี้คุณแม่บอกว่าชำไปเลยน้องอังมันไม่ตายนะเดี๋ยวมันก็ออกเอง <laughs> คนโบราณโบราณเขาผ่านมาเยอะค่ะ บางทีทฤษฎีนะคะ ก็สู้ประสบการณ์ไม่ได้เนาะนี่ค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปให้หมดเลยนะคะ เวลานั้นเขาก็จะออกมาเป็นพุ่มๆเหมือนที่คุณคนสวนชี้แบบ <laughs> ชี้แบบเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ภาษาใบ้ภาษามือ <laughs> นี่ค่ะ รากของเขาจะยาวมากๆเลยนะคะ ประโยชน์ของเขาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ สร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย ชะลอวัย ลดการเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะคะ ลดเสี่ยงนะคะ ไม่ใช่รักษานะคะ ขอย้ำ บำรุงหัวใจ บำรุงประสาท ช่วยทำให้หลอดเลือดในร่างกายไหลเอ่อเดินสะดวกขึ้น โดยใช้ใบนะคะ ช่วยเรื่องปอด เรื่องขับเหงื่อดอกนะคะ ขับเหงื่อดีมากๆ ขับถ่ายท้องผูก ขับลมท้องอืด ท้องเฟ้อ แล้วก็ระบายลมนะจ๊ะ สำหรับ เอ่อ ใช้ประโยชน์ของเขาก็คืออาจจะดม ถ้าถ้าใครไม่ชอบกลิ่นก็แล้วไปนะคะ แต่พี่อังชอบนะคะ มันมันทำให้เราฉุนขึ้นมา <laughs> จากงัวเงียงัวเงียนะคะ หรือว่าจะบางคนเอาไปทอด แต่พี่อังยังไม่เคยนะคะ แล้วก็ไปไข่เจียว ต้มยำไก่เอ่อผักแพวนะคะ แล้วก็หั่นฝอยๆคลุกกับลาบ ลูกก้อยดิบนะคะ แล้วก็แกงปลา แกงคั่วไก่แห้ง เอ่อ แล้วก็ผักเคียงต่างๆ กินกับน้ำพริก ลาบ โดยเฉพาะแหนมเนืองนะคะ แหนมเนืองเนี่ยเขาต้องใช้เลยค่ะ ผักพวกนี้นะขาดไม่ได้เลยจ้า โอเคค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะทุกคน วันนี้ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามชมนะคะ
สวัสดีจ้า